ธุรกิจให้เช่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าหรือ e-scooter ก็ได้รับความนิยมในหลายเมืองใหญ่ทั่วโลก แต่ก็สร้างความลำบากใจให้กับชาวเมืองค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยแล้วก็ไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วย
ค่ะ
ล่าสุดทางกรุงปารีสของฝรั่งเศส ได้มีการจัดการลงคะแนนเสียงนะครับ ให้ประชาชนออกมาแสดงความคิดเห็นว่า อยากจะให้ยกเลิกการให้บริการธุรกิจให้เช่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าภายในเมืองหรือเปล่า ซึ่งผลที่ออกมานะครับ ก็ปรากฏว่าคนที่มาลงคะแนนเสียงเกือบทั้งหมดกว่า 89% นะครับ
ค่ะ
ตัดสินว่าไม่ต้องการให้ธุรกิจประเภทนี้ดำเนินต่อไปในกรุงปารีสซึ่งก็จะทำให้กรุงปารีสกลายเป็นเมืองใหญ่เมืองแรกในยุโรปที่ห้ามการให้บริการเช่า
โอ้โฮ
e-scooter ครับ
คือเรื่องนี้มีประเด็นนะ เพราะว่าที่ปารีสหรือแม้กระทั่งฝรั่งเศสหรือในยุโรปเนี่ยก็คือเราต้องยอมรับว่าเป็นโซนทวีปที่มีระบบขนส่งสาธารณะการคมนาคมที่เป็นระเบียบเรียบร้อยอะ
ครับ
คนส่วนใหญ่เลยเหมาะที่จะใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้าแต่นี่คนลงทะเบียนลงคะแนนว่าไม่ให้ใช้เยอะมากแปลว่ามันอาจจะไม่เหมาะจริงๆเหรอ
คือมันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งด้วย
อา
เพราะคนที่ขับขี่
ค่ะ
e-scooter แบบนี้หลายๆ ครั้งมักจะขาดความระมัดระวังแล้วก็ขับขี่บนทางเท้าด้วยความรวดเร็ว
อืมเป็นไปได้ ค่ะ
แล้วก็จะมีเรื่องของการจอดที่ไม่เป็นที่เป็นทางด้วย ก็ไปกีดขวางการเดินสัญจรของประชาชนทั่วไป ซึ่งในกรุงปารีสนะครับก็มีสกูตเตอร์ไฟฟ้าแบบนี้ที่ให้บริการนะครับมากถึง 15,000 คัน ซึ่งที่ผ่านมาก็สร้างปัญหาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเกิดอุบัติเหตุบนทางเท้าแล้วก็บนท้องถนน เพราะผู้ใช้งานมักขาดความระมัดระวัง แม้ว่าจะมีการควบคุมความเร็วของสกูตเตอร์ให้ไม่เกิน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไปดูข้อมูลนะคะคุณผู้ชมจากสำนักงานตำรวจกรุงปารีสมีการเปิดเผยปีที่แล้วเนี่ยมีคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุกับการขับขี่สกูตเตอร์ถึง3คนนะ
ครับ
และมีผู้ได้รับบาดเจ็บถึง459คนซึ่งเป็นตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นจากปี 2020อะค่ะถึง 42% และอย่างที่คุณดาวบอกไปก็คือมีปัญหาเรื่องของความระเบียบเรียบร้อยบางทีเนี่ยจอดระเกะระกะไม่มีช่องจอดอะไรให้เรียบร้อยเนี่ยนะคะก็เลยทำให้ผู้คนเนี่ยลงคะแนนเลยบอกว่าถ้างั้นไม่เอาดีกว่าไปใช้วิธีการเดินดีกว่าหรือไม่ก็ใช้ขนส่งสาธารณะเนี่ยซึ่งก็ สามารถที่จะใช้งานได้ดีอยู่แล้วเนี่ยค่ะและที่สำคัญเนี่ยคือเข้าใจเลยนะว่าคนที่ขี่สกูตเตอร์เนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ระมัดระวังบางทีแบบโพล่งออกมานะคะขับพุ่งออกมาแล้วก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆนั่นเองนะคะ
ครับ ซึ่งในส่วนของผู้ให้บริการ e-scooter นะครับเขาก็บอกว่าพยายามที่จะแก้ไขกฎให้มันมีความรัดกุมมากขึ้น
ค่ะ
ด้วยการบังคับความเร็วนะครับให้ไม่เกิน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็จะมีการบังคับผู้ที่จะมาเช่าเนี่ยต้องมีอายุเกิน 18 ปี แต่ก็ดูเหมือนจะไม่เป็นผลสำเร็จเท่าไหร่
ก็เหมือนแบบเนื้อหุ้มเหล็กอะใช่ไหม?
ครับ